แถมปลั๊กไฟ
โอ้ยแม่ครัวเราวันนี้
ทุกอย่าง
ทอดปลากลางแดดเลยครับแม่ครัว
ก็มัน ต้มมันหนาวมันก็เลยใส่แต่ชุดหนัง
ปลาอะไรเล็ก
เอาปิดไฟอย่างวะเนี่ย
แตกแล้วเหรอ
ปลาซิว
เฮ้ยเอาให้มันเยิ้มเหมือนพี่เลย เฮ้ยมันอยู่ทนถ้ามันเยิ้มแล้วมันจะไม่รั่วเลยทีนี้มันจะไม่ขาดเลย เอาจริงพูดจริงนะเนี่ย
น้ำมัน power เริ่มขาดแล้วเนี่ยเริ่มฮ้อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวของพี่มาเติมให้นะไป
ครับดูกับข้าว
จอดเฉยๆก็รั่วไป
อยากด้วยแล้ว
power นะมัน power ไก่กระปุกพวงมาลัย
กินข้าวด้วยกันได้พี่น้อง
ตัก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 
ตาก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 
เอาหัวโคกจานเลยซื้ออาหารปักใต้มาให้กิน
จานเลย ร้านตรงนี้วะ
ไหนร้านตรงนู้นนะร้านไหน
ตามโตเกียว
เอาไหนไอ้นั่นล่ะผักล่ะแกะยังเออนั่น
อาหารปากใต้นี่ขายดิบขาย
แต่ปักถ้าปักบนไม่ได้กินนะเนี่ย
ปักใต้
ปักบนไม่ได้กิน
ใต้
โอ้อันนี้ปลาทู
ปักใต้ อร่อยอาหารปักใต้
อันนั้นเขาเรียกว่าแกงอะไรนะ แกงไตปลาใช่ไหม
เฮ้ยจับจานนี้
เออแกงไตปลา อู้รถใครมาวะ
ไม่ใช่จานนี้
ไม่ใช่เว้ย
อู้หน่วยไหนมาอีกแล้วเนี่ย
ใส่ปลาแล้ว
อันนี้เขาแข่งแรลลี่กันเขาแข่งแรลลี่กัน
อู้ อู้
ขับเร็ว
คนข้างหลังก็โดดย้องย้อง
ไปหาทีมนั้นหรือเปล่า
ยังวะ
ไม่ขยับออกมานี่อยู่ไหมจะได้
อู้
ขยับเตียงให้นู่นนี้
จับเรียง
พี่
อ๋อ
ขับไปขับมาพี่ก็เล็งไอ้ต้นพุทราอยู่
ใครทนแดดได้ก็ไปตากแดด
เล็ง พอเห็นในจอยลงไปเก็บ
ทำบาปลูกฝรั่งเลยลูกฝรั่งโดนแดดไม่ได้อะ
อู้วิ่งไหม
ลูกฝรั่งโดนแดดไม่ได้ด้วย นี่ถ้าหม่อมยารู้ว่าโดนแดดแล้วตาตายเลยเนี่ย
กินไป
ดาวปุ๊บตายเลยใช่ไหม เดี๋ยวเหยียบที่แตก
ต้ม เดี๋ยวช่วยต้มคุยก่อน
ต้อง เอาปลาตัวนั้นใส่จาน
มานี่มานี่
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวชวนคุยให้มันอดข้าว
วางให้จาน
เดี๋ยวตักปลาตัวหนึ่งกันเดี๋ยวไปคุยด้วย
เดี๋ยวพี่จะเอาปลาเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะเอาจาน
ไปเรียกเขามากินข้าวด้วยเรียกมา
ลงเอาจานเอาปลาวางใส่เนี่ยเออนั่นแหละ
โอ้กินข้าว ทีมงานนี่
มันจะหมดแล้วเนี่ยเพิ่งได้เที่ยว
ตักใส่เลย
โอ้แล้ว
ฮะ
อ้าว
พี่กินอย่าเพิ่งถ่ายคลิป
ทำไมได้เท่าเองจอดทำอะไรอ่ะ
รอข้าวอยู่นี่ของ
เองจอดทำอะไรอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
กินทำไมเยอะแยะ แค่นั่งอยู่ในรถเฉยๆ
เห็นไอ้เราไงเรามันกินเอากินเอา
เดี๋ยวไม่ได้ยางเลย
คิดถึงเรามากเลย
อะไรนะชายกลางมิวสิก
เดินมาเสื้อมาให้เราเลย
โอ้อิ่มแล้ว ลงไป เห็นชู
เสียว่ากินป่ะ
เห็นชู
ไม่ชอบ ไม่ชอบกินข้าวตอนไหน
กินแล้วผมซื้อน้ำมันผมก็กินข้าว
บอก
ครับ ซื้อน้ำมันให้แม่โคร
อ๋อ
ไปยืนไกลเขาเต้ไปยืนฝั่งนู้น
แนวแพ้แนวมันคือนั่งกินปลาคัดคออยู่จะไปหาเลย แต่เล่า
อร่อยไหม
ให้เราได้ซ้ำ
อ้า
รีบกินพี่ เดี๋ยวอดนะ
ไม่เที่ยวพี่
ทำไม
ไปกี่เที่ยวแล้วนี่
12บ่
เที่ยวแรกขึ้นไปไหนมา
โอ้
ไปอยู่เดินอยู่หน้าร้านยายเพชรนู่นน่ะ
ไปยูเทิร์นนู่นเนี่ย
<laughs>
บุกมือเรียกอีกยังก็เลยไปอีก ไม่รู้เนาะ
เมื่อเช้าไม่ได้คุยกับเขาบ่
ไม่นึกว่าไปยูเทิร์นเอา
ไม่ได้ถามทางเขาเลย
ผมก็คิดว่าโอ้เราปฏิบัติตามกฎจราจร
ขับรถนิสัยดี
เราเห็นหมอกลงเยอะจัดด้วยโอ้โหมอไซค์มองไม่เห็นเลยฮะ
ถ้าพี่ขับตามกฎนะ พี่ได้วันละ10 เที่ยวนั่นแหละ
พอสักพักพอเที่ยวสองกูไม่รอใครแล้ว
อยู่เทิร์นไกลพี่
โอ้โหไกลมากเลยเป็นกิโลเลย
คิดดูผมเทเสร็จก่อนแกเพิ่งมาถึง
ออกไปเที่ยวที่3กลับเป็นเที่ยวสุดท้ายเนาะ
ลองยูเทิร์นดูอะ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ ไม่มีรอครับ กินข้าวเสร็จต่างคนต่างขึ้นรถดำเลยเพราะว่าอากาศมันร้อน ไป คิวแรกทอทง โอ้ ทอทงฮานามิ ดินตรงนี้ก็เดี๋ยวลงมาเก็บข้างล่างเอาครับเนี่ย มันไม่เสมอ ยันชูต้องลงมาเกาเกาเกาเอาแถวนี้ ยังสูงไปครับ เอา โอ้ยต้มยังไม่อิ่มอีก นู่น
ตามหามันที่บ้าน
ดูมัน
ไปโรงพยาบาล
ยังไม่อิ่มครับ
เข้าแล้ว
กินอยู่คนเดียวนั่นแหละ
หายการ ไม่เยี่ยม ก็เลยไม่เข้าไป
เมื่อเช้าอากาศเย็นครับหมอกลง กลางวันแดดร้อนโอ้โหเปรี้ยงเลย จะยัง ปรับสภาพไม่ทันแล้วไป
ไม่วิ่งตามตัวเอง
พี่เลยไปก่อนเดี๋ยวไปกดดันเขา
วิ่งตามตัวเอง
แล้วไอ้ที่มันกดดันอีก
ยิงกดดันบอก
พี่ดิพี่ต้องตามคันนี้นน ไป ไปก่อน
ครับผมอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่เดชตามตูน เดชต้องตามคันนี้
บี้กันมาแล้วไอ้นนท์
ต้องตามคันนี้ สูสี นี่ต้องตามคันนี้นี่ ตามไปเถอะ เมื่อวานเขาได้27 28อันนี้ได้30ครับ โอ้ นี่ ไปเดี๋ยวต้องตามคันนี้เลยถึงจะสูสี เอาพี่ เลยไปเลย เออ ไม่เหมือนอะไรเบรกเหมือนน้ำมันเบรกแกรั่วหรือเปล่าวะ สายจวด วัว ดูไป โอ้ จวดเลยครับ ตามด้วยอาฮิงครับ ไปไปไปพี่เดชเจี๊ยบเจี๊ยบ โอ้อันนี้ยังไม่อิ่มเลย ฮะ
ไม่รีบ
ไม่รีบ ได้กี่เที่ยวแล้ว10โอ้เอา20พ่อวันนี้
20แล้ว
ได้ไหม20
น้ำมันได้มาได้23 10ประมาณ23เดียว
น้ำมันนะ
ที่น้ำมันมากอยู่ เป็นกระกรองอากาศไหม
ไม่
มันหมดสภาพ
เป็น กรองอากาศเองดูไปแล้วเหมือนดูดไม่ค่อยได้เลยว่ะ
มันเริ่มตันแล้ว
มันยุ่ยหมดแล้วอ่ะ
ยุ่ยมันแล้ว
นั่นแหละ เกี่ยวดิ เป็นเหมือนกันเพราะว่ามันดูด
มันแต่ว่าไอ้พวกศูนย์มาโทรมาบอกว่ามันถึงเวลาระยะเปลี่ยนแล้วอะถึงกำหนดเปลี่ยนแล้วไม่มีตังค์
ไม่สะดวก
7 อะ
<coughs>
1,700นอกใน
1,700
3 วันถึง
3 วันถึง สั่งเอาเลย
ก็จะสั่งมา
เบิกวะเบิกไหม เบิกตังค์วะ
เดี๋ยวไอ้เบิกแน่แหละมี ซีนพวงมาลัยไอ้ซีนกระปุกพวงมาลัยอีกเนี่ย
รั่วแล้ว
รั่วเพิ่งเห็นเมื่อเช้า
ทำไมมันรั่วเร็วแท้
ไม่รู้ไงเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเพิ่งเห็นเมื่อเช้า
บอก
เราดูตอนเย็นมาเช็คอีกทีน้ำมันมันขาด
ไอ้
น้ำมันมากเลยแบบ
นั่น
แป๊บเดียวหมด
เอานั่นไว้ร่มหน่อยเนี่ยเรา ให้กระติกเอาไว้ร่มยัง ไอ้เปิดอันนั้นเอาไว้ในรถแล้ว รถ
ครับ
กับข้าวอยู่หลังรถพี่อ่ะ อยู่ในถุงอ่ะ เปิดลงมา เอามาให้หมดเลย ทิ้งแล้วบุหรี่น่ะ
ถังอยู่ใต้รถเลย
เออใส่ในถัง นั่นแหละเอาไว้ต้มมันนะไก่ เออ เอาไว้ถังไว้นี่มันไม่ร้อน เอาไปหมดยัง หมดแล้ว เอาวัยรุ่น ขับรถไปเทดินเที่ยวนึงไป
เรียกโครงด้วย ไอ้บอลไทยเบรกเบรกเบรกมัน
ตัดปั่นเอดิ วัยรุ่น สตาร์ทปั่นเอเร็ว มาสตาร์ทปั่นเอเร็ว ขึ้นไป โยกเกียร์ดูก่อนว่างไหม เออว่างสตาร์ทเลย สตาร์ทเลย เออเปิดเอเปิดเอ นู่นเออะ นั่นแหละ บอไม่ใช่ นั่นน่ะ นั่นน่ะดันมานี่เออนั่นแหละ เออ เอาลงมา กินข้าวเสร็จเรียบร้อยไม่ค่อยมีใครอยู่นานครับ เพราะว่าร้อน ลุยกันต่อเลย เดี๋ยวพาไปดูทีมงานเจ๊แคทฝั่งโน้นบ้างเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับสวัสดีครับ เอ็งไปบ้านด้วยไหมวันเนี้ย
ไปครับ
ไปบ่
ครับ
เออยังไม่ครบ3 วันเลย
ไม่เอา
ฮะ
แค่นี้เขาก็
มันต้อง4 วัน
แค่นี้เขาก็ว่าผมไม่ได้อาบน้ำหลายวันแล้วนี่
มันบอกว่ามันไม่ได้อาบน้ำอยู่บ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งประหยัดค่าน้ำไปตั้งหลายร้อย
บ่
ครับ
โอ้
ผมไม่ได้อาบน้ำตอนที่ว่าอยู่สตึกอ่ะ กลับไปถึงย่าบอกว่าเออมึงไม่ได้อาบน้ำอยู่นี่แกบอกว่าค่าน้ำเหลือแค่150เอง
จริงนะ
ครับ
โอ้ยายบอกอย่างนั้นนะ
ครับแต่ถ้าผมอยู่บ้านทีไรนี่ค่าน้ำ500
อ๋อ
600ทุกที
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเปิดอาบน้ำแล้วลืมปิดก๊อก
อาบน้ำแล้วลืมปิดก๊อก
เออน้ำก็รั่วทุกวันเลยทีนี้
ครับ อะไรก็ยังไม่ได้กลับกันเลย
ไปเดี๋ยวไปดูทีมงาน เจ๊แคททางโน้นไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ